ยลเพราะว่าไอเด็กที่เราดูแลเด็กไอดอลเนี่ย มันไม่ชอบนอนกลางวันมันชอบแบบเอ้ยมันนอนกลางวันมันไม่นอนกลางคืนก็เลยรู้สึกไม่ชอบโซเชียลไม่อยากดูไม่อยากอะไร วันนั้นน่ะ24 กุมภาเนี่ยไอ้แตงโมมันตกเรือตอนประมาณ4 ทุ่มเขาว่านะ เราก็ตกใจว่าเฮ้ยไอ้โมมันตกเรือเหรอวะ เฮ้ยจริงเหรอวะก็พยายามเช็คข่าว พอ25เสร็จ ก็เช็คข่าวมาว่ายังหาน้องไม่เจอ พอหาน้องไม่เจอเสร็จ26ก็มีคนบอกว่าเจอร่างน้องแล้วมีเสี่ยคนหนึ่งนะ ขับเรือตามหาแตงโมแล้วพอดีว่าแตงโมอ่ะติดมากับเรือติดมากับเรือจ้า พอถึงวันที่30ผมก็เลยลงคลิป เพราะผมรู้ข้อมูลมาจากหลายๆคนแม้กระทั่งกู้ภัย พอเสร็จลงคลิปจากคนติดตามผม7คนก็มาติดตาม1,000 กว่าคน พอมาติดตาม1,000 กว่าคนมันก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้ผมก็ไลฟ์สดแล้วก็ติดตามในคดีแตงโมมาตลอด นะติดตามมาจนผมมารู้จักกับไอ้แป้งแสบ ที่ช่อง3ก็เลยได้รู้จักกับพี่ อัจฉริยะก็ทำคดีส่งข้อมูลกันนู่นนี่นั่นแล้วก็มารู้จักกับหมอธวัชชัย แล้วถ้าเกิดคนติดตามผมมาตลอดเกือบ3 ปีจะรู้ว่าผมเนี่ยกล้าพูดเลยว่า ผมมาทำบุญให้แตงโมทุกเดือนมากกว่าที่แม่เขาทำเพื่อนมันทำอีกกูบอกแค่นี้ ทำบุญไม่ได้ทำบุญแบบใส่บาตรนะเว้ย นำคน ไปทำบุญ โรงพยาบาลสงฆ์2 รอบ นำคน ไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าเด็กอ่อนที่ไอโมมันชอบ ทำบุญให้เรียกว่าทำให้มันทุกเดือนทำถึงขนาดว่าผมเอาข้าวอ่ะไปเลี้ยงคนที่ชุมชน ที่พิบูลสงคราม1อ่ะข้าวหมกไก่อ่ะ กาแฟผมเอาไปเลี้ยงหมดเลยนะเว้ย ไปขอบคุณเขาที่เขาอนุญาตให้พวกเราเนี่ยสามารถเข้าไปตอนกลางคืนนู่นนี่นั่นทุกคนที่พิบูลสงคราม1รู้จักผมหมดนะผมจะบอกให้ ทำอย่างเงี้ย ทำจนแบบโอ้โหวันหนึ่งผมไอ้แป้งอาจารย์หมอธวัชชัยเราตามหาเกี่ยวกับเรื่องของ GPS นู่นนี่นั่นค่าทรายคือทำจนแบบ จนยอมแพ้ ยอมแพ้เพราะอะไรยอมแพ้เพราะแม่อีนี่จ้ะหลอกกู2 รอบ ไอ้วันที่หลอกรอบสุดท้ายคือผมมีคนอยู่ที่บ้านไอ้แป้งแสบโทรหาผม พี่เดียมาท่าน้ำพิบูลสงครามหน่อยแล้วบอกเฮ้ย เดี๋ยวว่ากันแล้วผมก็คุย กับคนที่มาที่บ้านผมอยู่ พาไป5 นาทีอีแป้งแสบโทรอีกแล้วพี่เดีย มาที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหน่อยบอกแป้งกูมีแขกที่บ้าน นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแล้วผมก็วางหูเว้ย พอวางหูเสร็จผมก็เดินลงมาข้างล่าง แล้วผมก็นึกในใจว่าไอ้โม มึงจะให้กูไปท่าน้ำพิบูลสงครามทำไม ถ้าเกิดมึงอยากให้กูไปจริงมึงโดนจิตโดนใจกูสิ ผมเดินลงมาเอาน้ำเนี่ยในครัวเนี่ยแล้วเดินขึ้นไป คนที่อยู่ข้างบนบอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์มีธุระอาจารย์ไปก่อนนะเดี๋ยวผมอยู่ท่าอิฐเดี๋ยวผมมาหาใหม่ ผมก็เลยรีบอาบน้ำอาบท่าใส่เสื้อใส่กางเกงบอล แล้วผมบอกเลยนะผมไม่อายนะเว้ย วันนั้นที่ผมไปเนี่ย ผมรีบจนไม่ใส่กางเกงในอ่ะ รีบจนไม่ใส่กางเกงในอ่ะ แล้วผมไปถึงลานจอดรถเสร็จผมก็จะหยิบไอ้กุญแจรถแคมรี่เว้ย จะหยิบเว้ยหากุญแจไม่เจอเจอแต่กุญแจรถตู้ ผมก็เลยหยิบไอ้กุญแจรถตู้ขับไปท่าน้ำพิบูลสงครามซึ่งมันใกล้บ้านผมประมาณสัก10 นาทีถึงละ พอไปถึงเสร็จ อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม <coughs> ผมก็เลี้ยวแล้วก็ถอยหลังเพื่อจะให้ออกง่ายๆตรงท่าน้ำ <coughs> จอดรถเสร็จ <coughs> ภาพที่เห็นคือ อีพี่ช้าง ที่เป็นคนสนิทของแม่แตงโมเนี่ย กับไอ้แป้งแสบกับแม่แตงโม ยกภาพเนี้ย แบกภาพเนี้ยมาจากท่าน้ำพิบูลสงคราม ซึ่งภาพเนี้ยมันใหญ่มากมันต้องแบกประมาณ2 คน 3 คนเพราะมันเป็นปูนเว้ยมันเป็นปูนนะ3 เมตรอ่ะ คือตอนนั้นที่ทำภาพเนี้ยคือครบรอบ1 ปีเว้ย ผมก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นเสียงของคุณแม่เขา คุณแม่ นะ เปิดประตูเลยเปิดประตูเลยกูจำเสียงนี้ได้เลย ผมก็โรคจิตกูก็ไม่รู้เรื่องผมก็เลยเปิดประตูเว้ย เปิดประตูเสร็จปรากฏว่าหรือว่า อีพี่ช้างกับไอ้แป้งมันก็ดันลูกไปแตงโมเนี่ยขึ้นรถเลยเว้ย และคุณแม่ก็หันหน้ามาหาผม น้องเดีย แม่ฝากรูปนี้ไว้กับน้องเดียนะ คือเราก็พูดไม่ถูกอ่ะกูก็เพิ่งเคยเจอคุณแม่หลังจากที่กูก็ด่าคุณแม่ฉ่ำมาตลอด1 ปีเนาะ คือ1 ปีเนี่ยผมด่าคุณแม่แตงโมในฉ่ำมากเลยนะ ผมหันไปครับ ผมพูดอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ปิดประตูข้างหลังลง น้องเดีย น้องเดียไปทานข้าวกับคุณแม่หน่อยได้ไหม ผมบอกว่าอ๋อ คุณแม่ครับผมไม่ค่อยสะดวกอะครับอีแป้งแสบ พี่เดียไปเหอะพี่เดียไปเหอะคืออีแป้งมันไม่ได้รู้ไง ว่าผมเนี่ย ไม่ได้ใส่กางเกงในมา เข้าใจไหม ก็เลยไปนั่งกินร้านโอยัวพอขึ้นรถตู้ได้บอกอีแป้ง กูอ่ะไม่ได้ใส่กางเกงในมาอีแป้งบอกว่าหนูไม่เชื่อหรอกอีแป้งมึงเชื่อกูกูไม่ได้ใส่มาจริงๆ และกูก็ไม่อยากมาแดกข้าวกับแม่เขาเลยนะ ตอนนั้น4 โมงผมจำได้พอไปถึงร้านโอยัวต้องบอกก่อนว่าร้านโอยัวเป็นร้านรุ่นพี่ผมเองอีพี่เอก พอไปถึงเสร็จก็ไปนั่งกินข้าว ซึ่งต้องขอบคุณแป้งแสบมากนะคือแป้งแสบพอไปนั่งเสร็จแป้งแสบไม่ได้สนใจการสนทนาระหว่างผมกับคุณแม่แตงโมนะแป้งแสบแดกอย่างเดียวจ้ะแดกอย่างเดียว อะไรมาแป้งแสบกินหมดกินอย่างเดียวอีแป้ง แม่แตงโม น้องเดีย แม่ว่าน้องเดียทราบนะ ว่าน้องอะไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือผมก็บอกครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับแม่ แม่กำลังจะฟ้องคนบนเรือ290แม่ว่าเขา ต้องฆาตกรรมลูกแม่โอ้โหร้องห่มร้องไห้กูเนี่ยเป็นคนเชื่อคนยากใจกูสลายเลย ใจสลายจ้า ใจสลายความรักที่เกิดขึ้นระหว่างแม่กับแตงโมกูคิดผิดมาตลอด กูคิดผิดมาตลอดกูคิดว่าแม่แตงโมไม่รักแตงโมเลยคิดผิดมาก ใจกูคิดแบบนั้นเลยนะ บอกแม่เอามือเล็กๆของกูเนี่ยไปจับที่มือแม่แม่ไม่ต้องกลัวนะครับผมอ่ะจะอยู่ข้างคุณแม่ นะยังไงก็แล้วแต่ผมไม่ปล่อยมือคุณแม่หรอก มีคนชอบว่าแม่ ว่าแม่ชอบร้องเพลงวีซิง ไม่มีใครรู้หรอก ว่าแม่ร้องเพราะว่าแม่คิดถึงน้องโม แม่ หันมาเจอรูปทีไรแม่ก็ร้องไห้ทุกทีกูไปเลยใจจิตกูตะหลุดโอ้จิตแม่งหายไปเลย จริตกูคิดในใจผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้ากูนี่คือคนที่กูรู้สึกว่ากูปล่อยมือเขาไม่ได้ เขาคือคนที่กูรู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่แม่กูก็เหมือนแม่กูแล้วล่ะ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขาทำให้เราเห็นจริงๆอ่ะ ผ่านไป3 วัน แม่ไปกับทนาย นะไปฟ้อง290ผ่านมาอีกวันเดียวแม่ไปกับคนบนเรือไปถอนฟ้อง แล้วก็มีภาพหนึ่งที่ดีมาก เป็นภาพแม่กอดกับแซนที่ศาล จากนั้นมากูนึกในใจกูแดกอาหารหมากับแม่มา2 รอบแล้ว พอละ สาธุจ้ะ ตัวใครตัวมันเนี่ยไอ้เหี้ยคิดอย่างนี้เลยตัวใครตัวมันจ้า จากวันนั้นจนวันนี้นี่ขอประทานโทษทีนะคะ ฝากบอกคุณแม่ไว้นะลูกคุณแม่ไม่เคยแบบไม่อิ่มนะ เพราะว่าทุกวัน ผมจะบอกให้ นะ ข้าวขนมน้ำ ดื่มลูกคุณแม่ทุกวันนะครับกูจะบอกให้ ตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยถ้ารวมเงินได้เนี่ยกูว่าหลายหมื่นแล้วแหละนะคุณแม่เนี่ยความรักที่คุณแม่มี ขอบคุณช็อตที่กำลังกอดกับแซน กูชอบมากช็อตนั้น ช็อตนั้นนี่กูว่าเป็นช็อตรางวัลโนเบลเลยนะกูจะบอกให้ นะแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนยังร้องไห้กับกูอยู่เลยนะ ฉะนั้นคืออะไรจะเกิดขึ้นกับแม่แตงโมคนคนนี้ไม่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นจนมาวันเนี้ย พี่อัจฉริยะอาจารย์หมอธวัชชัยอาจารย์ปานเทพคุณสนธิพี่ณวัฒน์ออกมาคืนความยุติธรรมให้ผู้หญิงคนนี้กูบอกเลย ทุกอย่างในชีวิตกู ถ้าสามารถช่วยบรรดาผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ่ยถึงเมื่อกี้ได้ 1,000,000%ไม่ใช่ร้อย 1,000,000%กูช่วยหมด กูช่วยหมดแน่นอน นะเรื่องบางเรื่องเนี่ยอยู่ในมือรู้หมด นะ ถามคุณหมอธวัชชัยได้ จริงๆนี่เรื่องจริง คือพูดตรงนะมันคือน้องผม นะ แต่เราคิดอยู่ในใจอย่างเดียวว่า แม่มึงไม่รักมึงไม่เป็นไรแต่มึงจำไว้คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้รักมึงในโม ผมคิดแบบนั้นเลย ผมเป็นคนที่ปกติจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องแตงโมนะ แต่ตั้งแต่เมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วเนี่ยจะครบ3 ปีเดือนหน้าเนี่ย ไม่เคยปล่อยมือนะ กูโดนขู่ทุกวัน แม่งขู่กูทุกวันกูแม่งต้องพกของทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้พูดเราไม่ได้คิดมากไงเราตัวคนเดียวอ่ะกูไม่มีครอบครัว ใครไวก่อนชนะผมคิดแบบนั้นเลย โดนขู่ทุกวันโดนทุกวันผมอ่ะ แต่เมื่อเราทำแล้วอ่ะ เราจะไปสนใจคนไม่ดีทำไมอ่ะกูก็ต้องสนใจคนที่มันดี คนติดตามผมมาจะรู้เลยว่าผมเนี่ย สุดนะจนบางคนเนี่ยเชื่อไหม ทักมาทางบ้านเขียวพี่เดีย พี่เดียไม่ช่วยน้องแตงโมแล้วหรอ ผมบอกตรงนี้นะไม่เคย ช่วยแบบไม่เคยคิดที่จะไม่ช่วยมันเลยนะแต่พอผู้ใหญ่เขาพูดผู้ใหญ่เขาทำอยู่ผมจะไม่ไปพูด ในสิ่งที่ผู้ใหญ่ยังไม่พูดนี่คือสันดานผม แต่ถ้าผู้ใหญ่พูดแล้วไม่ต้องกลัวผมขยี้แน่นอน เพราะอะไรบางเรื่องต้องให้ผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดการ เข้าใจป่ะให้ผู้ใหญ่เขาเป็นคนจัดการ พอผู้ใหญ่พูดเสร็จเดี๋ยวผมพูดเอง แล้วกูพูดได้มันกว่านั้นด้วย กูรู้ทุกอย่างอ่ะ เหมือนตอนเนี้ย ที่คนบนเรือที่ ชื่อซอโซ่อ่ะออกมาท้าทายอ่ะกูบอกให้ เพื่อนเก่าผมเอง คลิปที่ผมลงเนี่ยสะดุ้งหมดอ่ะกูจะบอกให้ สะดุ้งครับ นะโอ้ย 1,500 แล้วเคาะหน้าจอแชร์ไลค์วันนี้แม่ง 2,000 มาเลยวันนี้ซิงเอียอยู่อีกซิงอี้ว่าใช้ใครให้ของขวัญกูวันนี้กูถือว่าคนนั้นเนี่ยคนนั้นจะรวยมากเพราะตลอดเวลา1 ปีกูไม่เคยขอของขวัญใคร นะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนต้องให้อั่งเปาคืนกูเพราะว่าตลอด1 ปีกูเป็นคนที่กล้าพูดเลยนะว่ากูเป็นคนจัดรายการที่ให้กับทุกคนได้ดีมาก นะไม่มีใครอวยกูอวยตัวเอง นะกูอวยตัวเองจ้า นะเหมือนกัน อย่างอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนี่ยกูเคารพ ฉะนั้นคือคนที่กูเคารพ สิ่งที่กูสามารถทำได้ในชีวิตนี้คือ ปกป้อง คนที่คิดไม่ดี คนที่ด่าอาจารย์กูไม่ว่าเพราะกูไม่ได้ยินแต่กูไม่ดู มึงด่าอาจารย์กูไม่เป็นไรกูไม่ดูมึง กูไม่ดูมึงหรอกแต่ถ้ามึงมาด่าข้างๆหูกูเมื่อไหร่กูก็ไม่รับประกันนะกูบอกก่อน นี่คือเรื่องจริง ทุกคนจะรู้อยู่ตลอดเวลาว่าผมเป็นคนแบบนี้ นะมึงด่า ในโซเชียลใช่ไหม กูก็ปัดหนี กูไม่ดูมึงกูไม่ฟังมึง นะแต่ถ้ามึงมาเจอหน้ากูแล้วมึงมาด่าต่อหน้ากู เสี่ยง กูกล้าพูดเลย กูบอกนะว่ากูคือคนข้างหลัง กูไม่จำเป็นจะต้องยืนข้างหน้าแต่กูเป็นคนที่ยืนข้างหลังอาจารย์ แต่กูก็จะดูแลและเคารพอาจารย์ตลอดไปฉะนั้นคนที่ผมเคารพเมื่อเคารพแล้วเคารพต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูก็เคารพต่อใครถามว่าพี่เดียทำไมพี่เปียกอนันตชัยอย่างนั้นกูไม่มี ความเห็นเพราะพี่เปียกอนันตชัยก็คือคนที่กูเคารพเหมือนกัน จริงๆ แต่ถ้าวันเนี้ย ทุกคนมาบอกว่าเฮ้ยอาจารย์เบียร์พูดจาหยาบคายสอนธรรมถ้าคำว่ากูมึงหยาบคายนะกูกล้าบอกเลยว่ากูใช้คำนี้มาให้เด็กๆแล้วปัจจุบันเนี้ยเด็กอ่ะมันพูดคำว่ากูมึงไม่ค่อยพูดนะมันพูดแรงกว่ากูมึงอีกฉะนั้น กูว่าไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เยาวชนแม่งพูดกูมึงกับพ่อแม่นะกูไม่เชื่อ นะ กูไม่รู้หรอกอะไรที่ง่ายแล้วกูเอามาใช้กับชีวิตได้ กูถือว่ากูโอเค เมื่อวานเนี้ย เสียเงินค่าไหว้ 4,000 เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกูฟังอาจารย์เบียร์จริตกูแม่งมาละเมื่อวานเป็นปีแรกที่ไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีมีผลไม้มีนู่นมีนี่ เพราะกูรู้สึกว่ากูจะไม่เกินตัวแต่กูยังคงไหว้เหมือนเดิม ไหว้แบบไม่เขาเรียกว่าไม่เปลืองตัวด้วยไม่เกินตัวด้วยแต่ยังคงไหว้อยู่ เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่ผมเป็น ผมไม่ได้ประหยัดนะแต่ผมแค่ไม่เกินตัวแล้ว ผมไหว้เพราะความสุขแล้วผมไหว้เพราะผมรู้สึกว่าผมทำในสิ่งที่ผมทำมาตลอด8 ปี นะ นี่คือเรื่องจริง แต่ใครจะไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมรู้สึกว่าเว้ยผมทำแล้วผมมีความสุขแล้วทำในวงเงินที่มันไม่ได้แบบโอ้โหกูต้องเฮ้ยต้องอลังการงานสร้างนู่นนี่นั่นไม่ นะครับก็ต้องขอบคุณคำสั่งสอน ขอบคุณ ที่ เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้ว เมื่ออาจารย์บอกมาแล้วมึงคิดว่ามันใช่ ผมแม่ง do it now กูลงมือทำทันที แล้วมีความสุขด้วยไม่ได้มีความทุกข์นะ ฉะนั้นคือสิ่งที่อาจารย์บอกแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy เราก็เก็บมาใช้สิ่งอะไรที่อาจารย์บอกแล้วเราไม่ได้ happy ก็ไม่ต้องมาเก็บมาใช้ ไม่ได้มีอะไรที่อาจารย์บอกเราแล้วเราต้องมาใช้ทั้ง 100% บางอันเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ ใช่ไหม ผมคิดตามนั้นเลย คิดตามนั้นเลย แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ ที่เมื่อวานนี้ผมจุดประทัด 2,000 นัด เลขตรงกับวันเกิดอาจารย์ กูมั่นใจ 1 กุมภา 2772 1771 3993 อั้นนะ แต่กูก็จะซื้อ กูก็จะซื้อ